สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านฟลอร่าวิลล์พาร์คโฮมนะคะ ซึ่งเป็นโครงการใหญ่ติดถนน 8 เลนนะคะ ซึ่งจะสามารถเข้าออกได้ 2 เส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางถนนสุวินทวงศ์38 นะคะ หรือถนนฉลองกรุง 61 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อ้อยมีที่ดินแปลงสวยๆนะคะ 1 ไร่ ซึ่งตั้งอยู่ในโครงการนี้นะคะ มานำเสนอค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ โครงการฟลอร่าวิลล์นะคะ เป็นโครงการใหญ่มีหลายเฟสติดถนนใหญ่เดินทางสะดวกนะคะ เป็นถนน 8 เลน บรรยากาศดีสงบมีความเป็นส่วนตัวอารมณ์คล้ายๆบ้านตากอากาศนะคะ มีบ้านเดี่ยวใกล้เคียงโดยรอบนะคะ มีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ มีสวนสาธารณะที่ร่มรื่นและกว้างขวางบรรยากาศดีสงบค่ะ และถนนเส้นนี้นะคะก็เป็นเส้นหลักถนนฉลองกรุง 61 นะคะ ตัดผ่านโครงการฟลอร่าวิลล์พาร์คโฮมค่ะ ซึ่งแปลงที่ดินของเรานะคะ ตั้งอยู่ติดกับถนนเส้นนี้เลยค่ะ แปลงที่ดินของเราแปลงนี้นะคะ เนื้อที่นะคะ 400 ตารางวาหรือ 1 ไร่นะคะ หน้ากว้าง 77 เมตร ลึก 54 เมตรค่ะ สถานที่ใกล้เคียงที่สำคัญนะคะ ก็จะมีสนามบินสุวรรณภูมินะคะ วิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร แล้วก็สนามกอล์ฟปัญญาอินทรานะคะ และยังตั้งอยู่ใกล้รถไฟฟ้าทั้งสองสายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายสีชมพูและสายสีส้มนะคะ ใกล้บิ๊กซีสุวินทวงศ์โลตัสสุวินทวงศ์ใกล้โรงพยาบาลสินแพทย์ค่ะ สำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ เราเปิดราคาขายอยู่ที่ไร่ละ 4,500,000 บาทค่ะ ราคานี้นะคะจับต้องได้แน่นอนค่ะ ถ้าหากสนใจนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้ตามช่องทางเหล่านี้เลยค่ะ หรือถ้าหากสนใจจะเยี่ยมชมทรัพย์อื่นๆของเรานะคะ ได้ทางแฟนเพจ Facebook นะคะ Finding Home Property และอีกหนึ่งช่องทางทาง YouTube Finding Home Channel ฝากติดตามด้วยนะคะ